สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ ข้าพเจ้าขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วอนันตจักรวาลค่ะ ขอให้คำทำนายนั้นเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุสาธุนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยค่ะ Strength Harmony ว้าว Peace ต้องบอกเลยว่า เพื่อนๆมีความแข็งแกร่งมาก ความแข็งแกร่งของเพื่อนๆที่มีมาเนี่ยค่ะ สะสมมาเนิ่นนานเนาะ สะสมมาแบบไม่ธรรมดา คือผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านสุข หลายสิ่งหลายอย่าง จนได้พบความสงบในทุกวันนี้ ความสงบแห่งธรรม แห่งปัญญา มันทำให้เพื่อนๆได้พบถึงความสมดุล harmony เนี่ย เป็นจิตวิญญาณที่ คือเรียกว่าเป็นความสมดุลที่กลมกลืน เป็นความสงบที่อยู่ร่วมกับความสว่างได้อะค่ะเนี่ย ความสงบที่อยู่ร่วมกับความสว่างได้เนาะ มัน create ได้ เพื่อนๆสามารถแบ่งปันสิ่งนี้ด้วยความรัก ด้วยการใส่ใจนะ คือมันเป็นการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเข้าใจ เพื่อนๆ คือมีความเคารพผู้อื่น คือ ไม่เป็นพลังงานที่ไม่ได้ขัดแย้งกับผู้ใดอะค่ะ เป็นพลังงานที่สงบ เยือกเย็น เนื่องจาก ผ่านมาเยอะมาก <laughs> คือ ทุกข์สุขร้อนหนาวใดๆก็ตาม คือถ้า เรียกว่า มีความเข้มแข็งในจิตใจอะพอจิตเข้มแข็งจิตแกร่งอะเนาะ จิตแกร่งมั่นใจก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้อะณวันนี้ควบคุมอารมณ์ก็เป็นหนึ่งอะค่ะนะ คืออยู่กับปัจจุบันที่นิ่งสงบได้อะ <laughs> สื่อกันเลยเนาะพออยู่กับปัจจุบันที่นิ่งสงบได้ มันเป็นความสงบภายในที่สมดุลนะคะ คือ เรียกว่า ถ้าเป็นสวนเนี่ยนะ มันก็เป็นสวนที่จิตใจเพื่อนๆอะเบ่งบานแบบมันหล่อเลี้ยงด้วยความเมตตาที่ความรักความเมตตาที่มันหยั่งรากลึกลงไปอะค่ะ เพื่อนๆน่ารักนะคะ เป็นผู้ที่เข้าใจสังคมเข้าใจผู้อื่น เรียกว่า มีเสียงดนตรีที่บรรเลงอยู่ในใจภายใต้เสียงรบกวนของชีวิตนะ สวยงามมากนะคะ คือแบบ ในชีวิตมันจะเป็นยังไงก็ช่างอะเสียงรบกวนใดๆก็ช่างอะแต่เพื่อนๆจะมีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจ มีเสียงบรรเลง มีเสียงแห่งความสงบ เข้าใจอะเคารพผู้อื่นอะไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับใครอะ เป็นจิตวิญญาณ เป็นหัวใจ เป็นความคิดที่มันกลมกลืนกันไปหมด มันเป็นความสมดุลที่กลมกลืนกันไปหมดเลยนะคะ ก็ ที่สุดของชีวิตเนาะที่คนปฏิบัติธรรมก็อยากได้แบบนี้แหละนะ สาธุขออนุโมทนาบุญกับบุญกุศลทานศีลบารมีของเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณการติดตาม ทุกๆกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณกำลังใจนะคะ มาคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจแล้วนะคะ โอเคเลยนะคะ แบบดีใจค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะ แล้วก็คำชมต่างๆ น้อมรับไว้แล้วก็ส่งกลับให้เพื่อนๆร้อยพันเท่าหมื่นแสนทวีทุกท่านที่ได้พบได้เจอในทุกคลิปนะคะ ให้ได้ถึงธรรมอันบริสุทธิ์ของ ศาสนาของเพื่อนๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ